สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาเจาะกระดุมนะคะ กระดุมแบบกุ้นนะคะ เป็นผ้าไหมผ้าอะไรที่เราลูกค้ามาตัดเนาะ เราจะต้องทำกระดุมกุ้นนะคะสำหรับเสื้อนะคะที่ตัดแล้วต้องทำกระดุมกุ้นนะ เราก็จะตัด ผ้าแบบนี้นะคะนะนำไปรีดผ้ากาวนะคะเนาะนี่คือผ้าไหมนะคะเราจะมารีดผ้ากาวติดด้านนี้เนาะเราก็ตัดตรงๆอย่างนี้เลยนะคะ ตัดด้านตรงอย่างนี้เลยเนาะ แต่ว่าเวลาเราวางกุ้นนะคะ เราจะวางเฉลียงนะคะ เราจะวางเฉลียงแบบนี้เนาะสมมุติว่าตรงนี้นะคะ เป็นรังดุมเนาะเราก็จะวางแบบนี้นะคะ เวลาเรากุ้นออกมาก็จะเป็นเฉลียงแบบนี้นะคะ ไม่ได้วางอย่างนี้นะคะนะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มเย็บกันเลยเนาะหลังจากชิ้นนี้นะ เราขีดกระดุมไว้แล้วเนาะความกว้างของกระดุมก็อาจจะใหญ่กว่ากระดุมที่เราซื้อมานิดนึงนะคะนะ สมมติว่ากระดุม2เส้นนะเราก็วัดออกไปเผื่อไปอีก2มิลนะคะ2มิลก็คือ2ขีดเล็กๆเนาะเผื่อออกไปนิดนึงนะ เวลาใส่จะได้ใส่ง่ายนะคะ ความกว้างก็ 0.5 หรือว่า 0.75 ก็ได้แล้วแต่นะคะว่า ชอบใหญ่ชอบเล็กเนาะถ้ารูปร่างลูกค้าตัวใหญ่ก็อาจจะเอา 0.75 นะคะ จะใหญ่นิดนึงนะคะ ถ้ารูปร่างเล็กเราก็ดูอีกทีนึงนะคะ ก็จะเอากระดุมเล็กนิดนึงเนาะช่วงความกว้างของกระดุมก็อาจจะเล็กนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มเจาะกระดุมกันเลยเนาะเป็นกระดุมกุ้นนะคะ เราก็จะนำผ้าที่เราตัดมาสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะกระดุมก็จะเป็นแบบนี้เนาะเราเวลาวางเราก็อาจจะนำวางแบบนี้นะคะ วางเป็นเฉลียงเนาะตรงเฉลียงตรงรังดุมที่เราจะเจาะนะคะ วางเฉลียงไป แล้วก็เดินนะคะ ใช้จักรเดินทีนิดนึงเนาะตรงรอบเลยนะคะ ยิ่งตรงมุมก็ต้องยิ่งทีๆนะคะ ตรงมุมตรงนี้นะคะก็ ถ้าไม่แน่ใจก็ใช้มือหมุนได้นะคะ ใช้มือหมุนผ้าเอาเนาะ เราไม่ต้องย้ำถอยหน้าถอยหลังนะคะ เดินหน้าอย่างเดียวเลยนะ มันจะได้ไม่เป็นกระดูกตรงนี้นะคะ เวลาเย็บออกมาจะได้สวยนะคะ ออกมาแบบนี้เนาะเนี่ยข้างล่างก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะนะ ค่ะพอได้แบบนี้แล้วเนาะเราเย็บสี่เหลี่ยมรอบแล้วนะคะเราก็ขลิบสีมุมนะคะ ให้เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้เราจะมาทำการ เย็บนะคะ เย็บเป็นแบ่งสองส่วนนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ให้เท่ากันเนาะ เวลาวางนะคะ เวลาพับเราก็จะพับให้ดูให้เท่ากันนะคะนะ เดี๋ยวก็เย็บเลยนะคะ เย็บผ่านมาเลยเนาะ ให้ตกตรงริมผ้าตรงนี้นะคะ อย่าให้ปีนนะคะนะ ตรงนี้คือพยายามใช้สองสีนะคะ จะได้เห็นเนาะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะนะ พับให้เท่ากันเลยเนาะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ จะได้อย่างนี้เนาะ เราก็มุดเข้าไปนะคะ จับมุดเข้าไปนะ ก็จะได้แบบนี้นะ มันก็จะมาอยู่ฝั่งนี้นะคะนะ นี่ได้แบบนี้เนาะนะ แล้วก็จับให้พอดีนะคะ จับดูให้สี่เหลี่ยมให้พอดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเดินตัดหัวตัดท้ายนะคะนะ นี่เราจะตัดตรงนี้เนาะ เราก็เปิดฝั่งนี้ขึ้นนะคะ เนี่ยเย็บแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะเนาะ เป็นกระดุมนะ กระดุมสองด้านนี้จะเท่ากันนะคะเนาะ เนี่ยเหมือนกันนะคะนะ ได้แบบนี้เลยนะ โอเคนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เราก็ตัดนะคะ ตัดให้รอบเลยนะ ตัดมุมแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่กระทุ้งผ้าเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปประกอบตัวได้นะคะเนาะ เป็นรังดุมแบบที่เราทำแบบนี้นะคะนะ ใช้ทองเหลืองหรือว่าอันนี้สันกรรไกรนะคะ ทุบนิดนึงเนาะ เขาจะได้เรียบๆนะคะ ตรงนี้เนาะ เนี่ยตรงนี้นะคะนะ สวยไหมคะนะ ได้แล้วนะคะเนาะ สำหรับกระดุมนะ กระดุมกุ้นนะคะนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ